ประชุมสภาวาวุ่นอะไรบ้าง WonderDA story สรุปดาวฝ่ายค้านสวและเหตุการณ์ทุกอย่างจบครบคลิปเดียวเลย ฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ด้วยนะคะ เปิดมาเริ่มต้นนายกเศรษฐาขอยืนยันว่าอยากจะยืนหยัดทำเพื่อประชาชนรักประเทศชาติ ท่านชวนก็ให้สติแรงว่าอย่าตามใจลูกพี่จนตัวเองติดคุก คุณสิริกัญญา top form ไม่ไหว ติดเทรนด์โซเชียลต่อเนื่องเลยนะคะ ชี้ว่านโยบายเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะนโยบายรัฐบาลไม่เหมือนที่หาเสียงไว้สสแจมก็ปล่อยวลีเด็ดกลางสภา คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เสียวกันทั้งสภาเลยค่ะ ถามว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ วิกฤตที่เกิดน้อยตายช้า ปัญหากับกินในสังคมไทยจะแก้อย่างไรสสณัฐพลฝากก้าวไกล ขอฝากจี้ปม ขอใบอนุญาตที่พักผู้ประกอบการว่าขอวันนี้ได้ตั้งแต่เมื่อวานได้ไหม ส่วนสสแบงค์ซัดนโยบายกระทรวงสาธารณสุขซะประชาชนตาสว่างเลยค่ะ ผิดหวังนโยบายรัฐบาลไม่มีการแก้ปัญหาเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ทั้งที่งานหนักถูกเอาเปรียบค่าแรงไม่เป็นธรรม ไม่สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ฝ่ายรัฐ สุดท้ายหนีไปเอกชนหมด คนที่ลำบากยากจนก็คือประชาชน สสสิริโรจน์จากอดีตไรเดอร์สู่การเป็นสสขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับไรเดอร์ค่าครองไม่เป็นธรรมบังคับรับงานต้องแบกรับต้นทุนไม่อยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน สิทธิและสวัสดิการมีได้เพียงแค่บริษัทจะเมตตา สสปรมีฝากถึงครูทั้งประเทศกำลังจะตาย ฝากทบทวนนโยบายอีกครั้ง เพราะครูทั้งประเทศทำงานหนักค่าแรงน้อยและแบบนี้ใครจะไปมีกำลังใจรับราชการต่อ สสจิรัตน์ฝากคำว่าปฏิรูปกองทัพในนโยบาย7หน้าหายไปไหน แค่กระดาษ7หน้ามันก็สั้นอยู่แล้ว แต่นโยบายตอนที่หาเสียงไว้มีคำว่าปฏิรูปกองทัพเต็มไปหมด แต่พอมานโยบายจริงทำไมไม่มีสสก้าวไกลท่านนี้ก็ฟาดถึงนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท แต่ทำไมจะต้องกลับไปใช้ภูมิลำเนาเดิม เขาทำงานอยู่กทมทำไมต้องเสียเวลากลับไปด้วยสสกนวีจากพรรคเป็นธรรมก็ซัดว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยไม่ตรงปกอย่างแรงสสภัทรพงศ์ก้าวไกลจากเชียงใหม่ก็ซัดเรื่องนโยบาย PM 2.5 ว่าทำไมนโยบายรัฐบาลไม่ชี้แจงให้ชัดเจนว่าจะแก้ไขยังไง MVP วันนี้ดายกให้กับคุณไอติมพริษฐ์เลยค่ะสสก้าวไกลวลีเด็ดที่ว่าจากนายเศรษฐาเติมกอไก่เข้าไปเป็นนายกเศรษฐากอไก่ตรงนี้มาจากความกลัวและความเกรงใจจากอำนาจมืดเดิมหรือเปล่าอู้แรงมากเป็นรัฐบาลร้องไห้แล้วนะเจอฝ่ายค้านแบบเนี้ยมาฝากสวบ้างค่ะท่านสวมนเทียนบุญตันวอนรัฐบาลอย่ายึดเงินคนพิการกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการเนี่ยควรจะมีต่อไปประเด็นนี้ดีมากเลยค่ะท่านสวประภาสีนะคะก็บอกว่าค้านรัฐบาลแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ควรแจกควรแนะนำหาหนทางสร้างอาชีพจะเหมาะสมกว่าเพราะจะทำให้คนไทยติดนิสัยรอการรับเงินเยี่ยมมากแม่มาฝากตัวตึงรัฐสภากันบ้างนะคะสสวิโรจน์ก็ซัดว่าไม่มีพี่ชายสันดานแบบนี้อู้แรงทีนี้ก็ว้าวุ่นกันทั้งสภาเลยต้องถอนกันเป็นแถวตัวตึงอีกหนึ่งท่านอย่างสสรังสิมันก็บอกว่านายกต้องถอนคำว่าโตโตกันแล้วอย่าบูลลี่ว่าเด็กอยู่นะ สุดจัด หมอชลน่านพูดดีนะคะ เรื่องประเด็นที่ว่าคนแต่งงานปุ๊บอัตราการเกิดต่ำเพราะคนแต่งงานแล้วไม่อยากมีลูกเยอะ ชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์นะคะ ถ้าลูกเกิดมาต้องเจอรัฐบาลแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิด ดังนั้นเป็นโจทย์ของรัฐบาลแล้วล่ะค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ประชาชนไว้วางใจ และอยากจะมีลูกมากขึ้น เพราะถ้าเบี้ยเด็กเล็กไม่ชัดเจน ใครล่ะจะอยากมีลูก แต่อัปเดตล่าสุดนายกเศรษฐาบอกว่ามีแล้วนะ เดือนกันยานี้เลย ก็มาดูกันว่าจะทำได้จริงไหม อัปเดตสุดท้ายนายกพิธานายกตัวจริงของประชาชน ก็ไปเดินสายใช้กลยุทธ์ในการบรรยายให้ความรู้กับนักศึกษา ประเด็นคือบรรยาย 2 ชั่วโมงเต็ม ตอบทุกคำถามโดยไม่มีสคริปต์เลย สุดยอด แล้วทุกคนล่ะคะ คิดเห็นอย่างไร ฝากกดติดตามคอมเมนต์แชร์ repost ทุกคลิปนี้ด้วยนะคะ ดาอัพคลิปพลังบวกทุกวันค่ะ